สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมที่พักบนเขาค้อกันนะคะ ที่นี่วิวดีและอากาศดีมากๆเลย ไปชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะที่พักของเรา ลมพัดแรงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ วิธารีสอร์ทเขาค้อที่ Phetchabun ค่ะ ตอนนี้อยู่ในเต็นท์ รู้สึกว่า ตอนนี้คือฝนตกค่ะ แล้วก็ลมพัดแรง ก็จะได้ยินเสียงเต็นท์ตลอดเลย ถ้าใครนะคะที่ไม่ชอบเสียงรบกวน เวลานอนไม่ชอบให้มีอะไรรบกวนเนี่ย ก็ไม่แนะนำให้นอนเต็นท์ค่ะ รีวิวห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเป็น Open Air นะคะ เปิดโล่งเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ข้างนอกก็คือลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนฝนตก แล้วคืนนี้เราก็ได้กินหมูกระทะกันที่เขาค้อนะคะ เห็นดาวบนดินสวยมากเลยค่ะ กับหมูกระทะ ว้าว
คืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
เช้าแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างนอกกันนะ ว้าว หมอกลงค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็จะมีเป็นปิ่นโตแบบนี้มาให้นะคะ เปิดยังไง เปิดยังไง อ๋อ อย่างนี้ ชั้นที่1ก็จะเป็นสลัดนะคะ ชั้นที่2ก็จะเป็นข้าวผัด และชั้นที่3นะคะ ข้าวผัดที่1แล้ว ก็เป็นผลไม้ค่ะ อาหารว่างนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับที่พักที่เรานำมาให้ชมในวันนี้ คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปหน่อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากพักที่นี่ สามารถจองที่พักได้ที่ Facebook วิธาเขาค้อได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ